สวัสดีค่ะพี่น้อง madam Noi สีพามาเบิงสวนครัวค่ะ สวนครัวก็มีผักหลายชนิดที่ปลูกไว้ทั้งผักพันธุ์ผักพืชที่มาจากเมืองไทยนะคะพี่น้องเพิ่นสิเพิ่นสิเพียรซ่าค่ะ แล้วเพิ่นก็สิเติบโตเติบโตช้าเด้อค่ะ อันนี้เป็นเป็นผักแพรวนะคะ อันนี้เป็นใบยี่หร่าเพิ่นใบโลนค่ะ หรือว่าเข้มปุ๋ยบ่เข้มขี้ดินบ่หรือว่าเพิ่นอยากอยู่ข้างในบ้านก็บ่ฮู้ค่ะ อันนี้เป็นต้นมะเขือเจ้าพระยาเพิ่นว่าค่ะ พี่น้องยังบ่ไปไสมาไสอยู่ค่ะ อันนี้เป็นต้นมะกรูดยังเป็นเบี้ยอยู่สิได้เอาเขาไปไว้ในบ้านค่ะ อันนี้เป็นปาปริก้าของฝรั่งค่ะ ของทางนี้ เพิ่นกะออกหน่วยอยู่เด้ค่ะ ออกลูกนั่นน่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องน่ะ เห็นแล้วออกปาปริก้ามานี่มานี่เป็นถังค่ะ ถังซื้อมาไว้ว่าสิเจาะ อันนี้เป็นบักเขือเทศไอ้บักเขือเทศสีดาบักเขือพ่วงอะนะค่ะกำลังออกดอก เขาว่าให้เด็ดกิ่งมันถิ่มค่ะ พี่น้องกิ่งนี่น้อยมันสิให้เด็ดถิ่มข่อยปลูกผักข่อยปลูกตามยถากรรมเลยค่ะ มันรอดข่อยจังได้กิน อันนี้งามๆเขาเจ้าอัน อันพอเสี่ยวเรากล่าวหลายหนึ่งเป็นร้อยเบี้ยเราเลยแบ่งให้พามาเบิ่งผักไทยว่ามันแตกต่างกับผักทั้งยุโรปจังไดค่ะ ผักไทยที่เจริญเติบโตแล้วก็เพี้ยนซ่านะคะพี่น้องเพี้ยนซ่าคือภาษาอีสานถ้าภาษากลางก็แบบอ่ารักษายากนะคะ ถ้าคนบ่เก่งคนบ่เก่งเนาะอันนี้พี่น้องเบิ่งผักอีตูหรือว่าใบแมงลัก ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย อันนี้ก็พริกกะเหรี่ยงดกดกเพิ่นว่า เอามันสิดกหรือมันสิตายก่อนล่ะนี่บัดนี้ อันนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงแคะพี่น้อง ผักไทยค่ะโอ้ยออกดอกแล้วโอ้ยหลงไทยเบิ่งอันนี้ อันนี้บักเขือเทศบักเขือเทศต้นนี้สิเป็นไว้อยู่ค่ะ เพราะว่าซื้อมาจากร้านข้าเจ้าอยู่สวีเดนนี่แหละค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่พี่น้องเบิ่งใบกะเพราจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเหี่ยวแล้วก็ร่วงโรยราค่ะ จักว่าเป็นน้ำหยังยังปลูกยากแท้ โอ้ย ซื้อตั้งบอกแพงหนึ่งพี่น้องข่อยซื้อเบี้ยผักเมื่อตั้งแปดร้อยโคนแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ อุ้ยซื้อเบี้ยผักเมื่อตั้งสองพันหกสองพันเจ็ดพุ่น สองสองพันหกสองพันเจ็ดร้อยเงินไทยเด้อพี่น้อง ก็มีใบกะเพรานะจ๊ะใบกะเพราสี่เบี้ยบักพริกน้อยสองต้นแล้วก็ โห แมงลักสองกระถางน้อยๆแล้วก็โอ้ย อันนี้เป็นผักซี่แมงแข้งค่ะ ผักอีหยังที่เฮาปลูกของทั้งนี้น่ะ เพิ่นจะใหญ่ไวค่ะเพิ่นก็เก็บกินได้แล้วเพราะว่าเพิ่น ไอ้เพิ่นทนต่อสภาพอากาศเนาะค่ะ ผักไทยก็ใหญ่อยู่แต่ว่าซ่าต้องท่า อากาศร้อนจัดคือกลางมิถุนาจนไปฮอดเดือน ไอ้กรกฎาค่ะพี่น้องอันนี้เป็นผักหอมเปรย์ค่ะผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ อันนี้ก็มะกรูดค่ะมะกรูดมีสองต้นต้นนี้ก็ยังเป็นเบี้ยแพะแยะอยู่นะคะ แล้วก็มานี่ก็เป็นขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายบ้านเรา ขึ้นช่ายบ้านเราก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะถือซื้อมาจากร้านไทยเหมือนกันเพราะว่ามันจะคล้ายๆผักของทางยุโรปทางสวีเดนค่ะอันนี้ผักชีลาวค่ะผักชีลาว กำลังกำลังงามค่ะ บักแตงค่อยก็มีเลย พี่น้องเอ๋ยหนึ่งหน่วย สองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วยเจ็ดหน่วยแปดหน่วยเก้าหน่วยสิบหน่วย นี่น้อยนี่เนี่ยข่อยก็นับเอาหมดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย มานี่มานี่มานี่ผ้าอ้อมมานะคะ อันนี้เป็นเฮือนโล่งเรือนผักน้อยๆค่ะ พามาดูค่ะแล้วก็มี พริกค่ะพริกแหล่ พริกม่วง พริกแหล่พี่น้องพริกแหล่เพิ่นออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยยังบ่เคยปลูกอยู่ค่ะเพิ่งครั้งแรกอันนี้บักแตง บักแตงข้าเจ้าบักแตงสวีเดนปลูกเป็นไว้ไว้พี่น้อง <coughs> สี่สิบห้ามือสี่สิบมือ สามสิบห้ามือแม่ค่ะ เป็นดอกเป็นหน่วยล่ะพี่น้องอันนี้เป็น โหระพาประเทศกรีกค่ะซื้อมาจากร้านไอ้ขายพันไม้ร้านพันถอเกียน พี่น้องใบเพิ่นเป็นตาฮักตาฮักใบน้อยๆค่ะแต่ว่าเบิ่งในกล่องมันจะแบบใหญ่เนี่ยแต่ว่า ใบเพิ่นจิ๋วค่ะโหระพาจิ๋วนะคะ บ่ฮู้ว่า เขาเจ้าเก็บกินจังไดมันมาน้อยคักแน่แท้บ่ข้อยสิซิมก่อน อืมข้อยซิมมันพี่น้อง อืมรสชาติเพิ่นแบบ อันนี้เป็นโหระพาไทยเฮาค่ะ โอ้ยไปซื้อมาตอนที่ เขาเจ้า อืมของแท้ค่ะของแท้โหระพาไทยของแท้ ได้มาจากร้านในเขาไปในเทศบาลมื้อวานนี่ค่ะเพิ่นขายให้ เพิ่นว่าสองกระถางข่อยคิดนำเจ้ากระถางเดียวเด้อเพราะว่าผักข่อยเหี่ยวเพิ่นว่า ซื้อสอง ซื้อจ่ายหนึ่งแต่ได้เท่ากับสองเพิ่นว่าสันได้พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ มาหนีมาหนีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ออกไปข้างนอกค่ะ อันนี้เป็นที่เก็บ กะละมังถังแตกพวก ถุง <coughs> อุปกรณ์การ ถุงหมอกถุงมือถุงไม้ข่อยพี่น้องมานี่มานี่มานี่สิพามาเบิง ผู้ใดมาได้ยินก็สิว่าย่ายนี่เว้าหยังอยู่ผู้เดียว ปักสตรอเบอรี่พี่น้องสตรอเบอรี่พันธุ์หวานเจี๊ยบมีอยู่หกต้นนะคะ ซื้อแบบแพงนะพี่น้อง